สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ FC ทุกๆท่านมาดูแนวทางหวยฮานอย เฉพาะกิจนะคะทุกคนเนาะฮานอยเฉพาะกิจวันที่ 15 นะคะ มาดูกันเลยเนาะวิ่งรูดตัวเจาะนะคะทุกคนนะเลข 4 นะคะและเลข 2 เนาะ นะคะ วิ่งรูดตัวเจาะเลข 4 และเลข 2 มาดูตัวเจาะเลข 4 กันนะคะ 40 นะคะทุกคน 41 เนาะ 42 47 นะคะ แล้วก็ 49 นะคะ เลข 2 นะคะเพื่อนๆ 20 21 นะคะ 25 27 นะคะ แล้วก็ 28 เนาะ นะคะ ตัวเน้นนะคะ 41 47 นะคะ 20 21 นะคะ แล้วก็ 28 นะคะ เนาะแคปหน้าจอไว้เลยเด้อ แล้วก็ไปจิ้มฮานอยเฉพาะกิจกันได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะไม่ทันเนาะนะคะ ต้องมา ช้านิดนึงนะคะ เนาะ เดี๋ยวจะไม่ทันกันนะคะเพื่อนๆไปจิ้มฮานอยเฉพาะกิจกันก่อนเด้อนะคะนะเดี๋ยวจะส่งกันไม่ทันนะคะ เนาะแล้วก็มาต่อกันที่สูตรวัดใจนะคะ แคปหน้าจอกันเลยเนาะ แคปหรือยังเนาะ นะคะ มาต่อกันที่สูตรวัดใจนะคะเพื่อนๆถ้าแคปหน้าจอตรงเฉพาะกิจตรงนี้แล้วเนาะ มาดูนะคะ สูตรวัดใจนอยกันนะคะ เนาะ ตรงนี้แคปหน้าจอกันแล้วเนาะทุกคน นะคะ ไปจิ้มฮานอยเฉพาะกิจกันเลยนะคะ เดี๋ยวจะไม่ทันเด้อ10 นาทีนะคะ เหลืออีก10 กว่านาทีเองนะคะ มาดูกันนะคะสำหรับสูตร วัดใจนอยนะคะทุกคนนะ5ตัวเลขในตารางตรงนี้นะคะ5ตัวเลขเด่นนะคะ มีเลข0นะคะ เลข2 4นะคะ8แล้วก็9นะคะ ระวัง เลข 6 กับเลข 9 นะคะ ระวังเลข 3 เนาะกับเลข 8 แล้วก็เลข 2 กับเลข 5 แต่ตรงที่ต้อมจะเจาะออกมา 10 ชุดวัดใจตรงนี้ต้อมจะกันแค่ 6 กับ 9 แค่นั้นนะคะเนาะมี 02 นะคะ ตรงนี้ 04 นะคะ 08 เนาะ 09 นะคะ 24 28 29 นะคะ 48 เนาะแล้วก็ 49 นะคะ ชุดสุดท้ายก็คือ 89 นะคะ นะต้องจะกันแค่เลข 9 กับเลข 6 ตรงนี้นะคะทุกคนนะแล้วก็มาดูตัวเน้นกันค่ะ 02 นะคะ 08 เนาะ 29 นะคะ 49 เนาะแล้วก็ 8998 นะคะ 1 2 3 4 5 5 ชุดตรงนี้เพื่อนๆชอบก็จิ้มตามได้เลยนะคะ แล้วก็ 3 ตัวนะคะ ต้องจะเจาะให้ 3 ชุดนะคะสำหรับสูตรนี้ 294 นะคะ 089 เนาะ 494 นะคะ เนาะระวังเลข 6 กับเลข 9 เลขเบิ้ลตรงนี้ก็ระวังนะคะ 949 แบบนี้ด้วยนะคะ ใครที่จะจิ้มเลขเบิ้ลวันนี้นะคะนะใครที่จะจิ้มเลขเบิ้ลวันนี้ 44 นะคะ แล้วก็ 99 เด้อ นะคะ เนาะ44 แล้วก็ 99 ตรงนี้นะคะเพื่อนๆคะเฉพาะกิจนะ 4 และ 2 นะคะตำเน้นให้ 41 47 20 21 28 นะคะ แล้วก็อันนี้สูตรวัดใจ นะคะ แล้วก็มี FC นะคะนะทุกคน สั่งธูปนะคะไว้ให้เพื่อนๆนะคะเนาะไว้ อุ้ยทุกคนลาวสตาร์แตก 3 ตัว อู้ต้องเปิดดูในไลน์กลุ่มนะคะ ลาวสตาร์แตก 3 ตัวนะคะทุกคน ต้องให้ที่ 165 แล้วก็ให้กันเลข 6 กับเลข 9 นะคะ ออก 915 ทุกคนปังสุดๆเลยนะคะ นะ แล้วก็ขอบคุณ FC นะคะนะ บูชาธูปไว้ให้เพื่อนๆนะคะ เนาะ ให้ต้อมจุดให้เพื่อนๆ FC นะคะนะ ต้อมยังไม่ทราบชื่อเลยนะคะ ปกติต้อมจะเขียนไว้นะคะว่า ท่านไหนบ้างนะคะ มีชื่ออะไรบ้าง แต่อันนี้ชื่อไลน์นะคะนะไม่รู้ว่าอยู่ในไลฟ์สดตรงนี้หรือเปล่าเนาะกำลังส่งมาให้ต้อมเมื่อกี้ตอนที่ก่อนต้อมจะไลฟ์สดนะคะ ตรงนี้นะคะ ชื่อไลน์นะคะจะเป็นคุณ DOUNG นะคะ ZII แล้วก็ 365 นะคะ เนาะพี่ดวงค่ะ <laughs> ใช่ไหมคะ ชื่อพี่ดวงเนาะ ขอบคุณแทนเพื่อนๆ FC ทุกๆท่านเลยนะคะ นะ 5 ชุดเลยนะคะเนาะ ให้เพื่อนๆ FC นะคะ ให้ต้อมจุดไว้ให้เพื่อนๆ FC ดูนะคะ นะ พี่ดวงค่ะ ใช่ค่ะนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ แล้วก็สนับสนุนช่องด้วยนะคะ ค่าอะไรเนาะ ช่วยค่าปากกาค่ากระดาษนะคะ นะ ขอบคุณมากๆนะคะ นะ เนาะทุกคนนะคะ ตรงนี้มีหลายท่านมากเลยนะคะ ที่ให้บูชาธูปไว้แต่ว่าไม่ต้องส่งนะคะ แล้วก็ให้ต้อมจุดให้เพื่อนๆ FC ดูนะคะ นะ ขอบคุณมากๆนะคะ เนาะ พี่ดวงนะคะ ขอให้เฮงๆปังๆนะคะ เนาะ ขอให้ จิ้มเลขไหนก็ขอให้ได้ ขอให้โดนเด้อนะคะ เนาะ พี่น้อง พี่น้อง สวัสดีค่ะ น้องต้อมมาแล้ว ขอให้ปังๆค่ะ เนาะ อันนี้นะคะ สูตรวัดใจนะคะ แคปหน้าจอกันแล้วเนาะ แล้วเราก็มาต่อกันที่ฮานอยพิเศษเนาะ เฉพาะกิจตรงนี้เหลืออีกกี่นาทีเนาะ ทันกันหรือเปล่าเนาะ ต้องแอบไปปลูกต้นไม้มาทุกคน ได้ต้นไม้ได้ว่านมาจากบ้านแฟนเมื่อวานที่ไปกฐินนะคะทุกคน แล้วก็ ขุดมานะคะ แล้วยังไม่ได้ลงดิน ก็จะเหี่ยวอ่ะ เขาเรียกว่าอะไร จะเฉา น้องจะเฉาแล้วนะคะ ก็รีบไปปลูก แล้วพอมาดูเวลาอีกทีหนึ่ง ทุกคนจะเลยเวลาแล้วนะคะ นะ ก็เลยรีบเลยนะคะ ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะ นะ ตรงนี้นะคะ มาดูกันต่อเด้อ อันนี้แคปหน้าจอกันไว้เด้อ นะคะ ตรงนี้แคปหน้าจอกันไว้นะคะ เดี๋ยวจะไม่ทันนะคะ นะ ฮานอยเฉพาะกิจ เนาะ พี่น้องคะ แคปหน้าจอนะคะ เนาะ พี่ดวงคะ ตรงนี้เป็นสูตรวัดใจนอยนะคะ เนาะ คุณวีรชัยแยกนอยไหม แยกนอยเฉพาะกิจให้ไปก่อนแล้วนะคะ แคปไว้เลยเด้อ นะคะ แล้วก็คุณไมเมขอบคุณค่ะ ขอให้ปังๆค่ะแอดเนาะ มาดูกันต่อเลยนะคะ ตรงนี้ เฉพาะกิจ 4 และ 2 นะคะ เฉพาะกิจ 4 และ 2 เลข 2 เป็นเลข 5 ได้ด้วยนะคะ ถ้าจะจิ้ม 5 ก็ได้ อันนี้บอกเป็นในๆ นะคะ เลข 2 เป็นเลข 5 ได้ด้วยนะคะ นะ มาต่อกันที่พิเศษนะคะ วิ่งรูดตัวเด่นที่เลข 6 และเลข 7 นะคะ มาดูตัวเจาะกันค่ะ คุณนวลพันธ์ ลาวสตาร์ปังมากค่ะ พี่ต้อมเนาะ ปังสุดๆเลยนะคะ เหลือเวลาอีกไม่กี่นาทีเองลงให้ในไลน์กลุ่มด้วยนะคะ แล้วก็ ใน YouTube นะคะ ใน YouTube ก็เป็น 165 นะคะ แล้วก็กันนะคะ เลข 6 กับเลข 9 ต้องการเลข 6 กับเลข 9 คือต้องเน้นเลยนะคะทุกคนนะ ตัวอื่นต้องจะไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่นะคะ 3 กับ 8 2 กับ 5 จะไม่ค่อยเน้น จะเน้นแค่ 6 กับ 9 ตรงนี้แค่นั้นนะคะเนาะแตก 3 ตัวลาวสตาร์ปังมากๆเลยนะคะนะตรงนี้เรามาดูกันต่อเนาะพิเศษนะคะ 6 และ 7 นะคะ มาดูตัวเจาะเลข 6 กันค่ะ 60 61 64 67 นะคะ แล้วก็ 68 เนาะ70 นะคะ 71 เนาะ73 74 นะคะ แล้วก็ 79 นะคะเนาะตัวเน้นนะคะทุกคน 64 นะคะ 68 เนาะ70 71 นะคะ แล้วก็ 79 นะคะ มาต่อกันที่ฮานอยรอบปกตินะคะ วิ่งรูดตัวเด่นเนาะฮานอยธรรมดาของเรา 4 และ 8 นะคะเนาะตัวเจาะนะคะ 40 41 นะคะ 45 48 นะคะ แล้วก็ 49 เนาะเลข 8 นะคะทุกคน 80 81 83 85 นะคะ แล้วก็ 8 87 นะคะต้องเขียนเหมือนเป็นเลข 9 ทุกคนก็เลยโอ๊ย87 หรือ 89 87 นะคะเนาะตัวเน้นนะคะ 40 ถ้าใครไม่ชอบนะคะก็ตัดเนาะเพราะว่าเมื่อวานก็ออกแล้วนะคะแต่อาจจะมา 04 ก็ได้นะคะเนาะแล้วก็ 41 45 นะคะ 81 แล้วก็ 83 เนาะมาต่อกันที่ฮานอยรอบสุดท้ายนะคะฮานอยรอบเฉพาะกิจวิ่งรูดที่เลข 4 และเลข 7 นะคะเนาะตัวเจาะนะคะเพื่อน 40 41 43 47 แล้วก็ 48 นะคะโอ้เลข 4 เยอะแท้ทุกคนเลข 4 เยอะแท้นะคะเลข 4 มีทั้งเฉพาะกิจมีทั้งปกติแล้วก็มีทั้ง VIP เลยนะคะทุกคนเนาะ4เป็น 1 ได้นะ4เป็น 1 ได้นะคะอย่าลืมเนาะทุกคนมาต่อกันตรงนี้เลข 7 นะคะตัวเจาะมี 70 เนาะ71 75 78 นะคะแล้วก็ 79 นะเมื่อวานนะคะ 6996 เลขมาตัวเดิม 40 มา 2 รอบ วันนี้ระวังเลขที่ออกไปแล้วของเมื่อวาน ระวังเลขที่ออกไปแล้วของฮานอยตอนเช้า หุ้นตอนเช้านะคะ หรือว่าลาวที่ออกมาแล้วตอนเช้านะคะ ระวังชอบตัวไหนก็นะคะ เลือกมาจิ้ม 3 ตัว 2 ตัวไว้บ้างก็ดีนะคะ ฮานอยชอบมาตามเลขเดิมนะ เขาเรียกว่าอะไรชอบลอกกันบ้านใช่ไหมในกลุ่มชอบพูดกันนะคะ อย่างฮั่งเสงเนี่ย อย่างวันนี้นะคะ อย่างวันนี้ที่เราเลขทูบเราแตก 3 ตัวเนาะ เลขทูบเราแตก 3 ตัวนะคะ เลขทูบจะเป็นเลขนี้ 01 แล้วก็เลข 2 ทุกคน ตรงนี้เหมือนเป็นเลข 8 ได้ด้วยนะ ตัวสุดท้ายเนาะ มองแวบๆเหมือนเลข 8 แต่เป็นเลข 2 แล้วก็ข้างๆเลข 1 นะคะ ก็จะเป็นเหมือนเลข 6 เล็กๆ ทุกคนเห็นไหมคะ แบบลางๆนิดนึงเนาะ เห็นเหมือนกับต้อมหรือเปล่า 016 แล้วก็เลข 2 นะคะ ไม่แน่ เพื่อนๆ FC บอกว่าอาจจะมา 4 ตัวนี้เนาะ ต้อมก็เลยเขียนขึ้นมาแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ นะคะ จีนมาแล้ว 120 นะ แตก 3 ตัว เกาหลีนะคะ ลอกกันบ้านจีนนะคะ เข้าตรงๆเลย 012 ทุกคนปังสุดๆเลยนะคะ ห้างบ่าย 091 เนาะ ห้างบ่ายก็ 091 ใช่ไหมคะ เนาะ ถ้าชอบตัวไหนนะคะ เนาะ พี่ดวงก็ตามได้เลยนะคะ เนาะ เราชอบอันไหนที่ออกไปแล้วของวันนี้เราก็เอามาตามนิดนึงนะคะ เผื่อนะคะ เผื่อเราจะแตกเนาะ เลขชอบมาเดิมๆ ยิ่งเป็นฮานอย ฮานอยพิเศษ ฮานอย VIP แบบนี้นะคะนะ เลขล็อกได้นะทุกคน อาจจะตามเลขเดิมเมื่อวาน หรืออาจจะตามเลขที่ออกไปแล้วเมื่อกี้เนี่ย แบบหวยหุ้นที่เพิ่งออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะ ลองดูนะ ทุกคนเผื่อนะคะ โอกาสสูงที่จะถูกเลยด้วยนะคะ ไม่ใช่เผื่อเลยนะ โอกาสที่จะถูกสูงนะคะ อย่างถ้าเราตามเลขเมื่อวาน แล้วก็ตามเลขที่ออกไปแล้ว อย่างเฉพาะกิจออกอะไร พิเศษออกอะไร เรามาตามปกติแล้วก็ VIP นะคะ นะ น้องจะมาติดกันหลายๆวัน 2 วัน 3 วัน แล้วน้องก็จะหายไปแบบนี้ หายไปสัก 3 วัน แล้วก็โผล่มา พอโผล่มานี่คือมาติดกันเลยนะคะ 2-3 วันนี้คือมาแบบเลขเดิมนะ เลขที่ออกไปแล้วนะคะ ทุกคน วันก่อนนั้นก็ 230 แล้วก็ 032 เนาะนะคะ 3 ตัวเลย มาเลขเดียวกันเลย วนอยู่ตรงนั้นแหละนะคะ เนาะ เราต้องแบบ เราต้องจับจุดให้ได้นะทุกคนแล้วเราก็ต้องพลิกแพลงด้วยเนาะเล่นเลขนะคะมีเข้ามีหลุดนะคะการเสี่ยงโชคมีทั้งเข้ามีทั้งหลุดนะถ้าท่านไหนหลุดนะตั้งแต่เช้ามาก็ต้องพักดวงก่อนเด้อนะคะนะเล่นอย่างมีสติอย่าทำให้ตัวเองเดือดร้อนนะคะท่านไหนถูกหวยนะคะก็อย่าลืมแบ่งเงินส่วนหนึ่งทำบุญนะคะทุกคนทำบุญต่อบุญเสริมบารมีนะคะถ้าใครที่ไม่เข้าก็พักดวงพรุ่งนี้ค่อยจิ้มก็ได้หวยมีทุกวันนะคะหวยมีทุกวันเลยเนาะถ้าดวงเรายังแบบอุ๊ยจิ้มตัวนี้เคลื่อนไปแต้มหนึ่งพลาดไปแต้มหนึ่ง จิ้ม หุ้นนี้ดันไปออกหุ้นนู้นนะคะลองพักดวงก่อนนะแล้วค่อยเริ่มใหม่นะคะเนาะเพราะว่าหวยมีทุกวันนะคะไม่ต้องห่วงเลยหวยนี่คือมีทุกวันแน่ๆนะคะนะแต่เราต้องพักดวงเราก่อนถ้าเราไม่เข้าเนาะแต่ท่านไหนที่ดวงดีอยู่แล้วเนาะจับเลขไหนไปจิ้มก็ได้ก็โดนอันนี้ไม่ชอบเลยจิ้มเผื่อกันไว้ก็เข้าแบบนี้นี่คือดวงดีต้องหมั่นทำบุญเสริมบารมีนะคะทุกคนเนาะแล้วก็ที่สำคัญนะทำบุญกับพระในบ้านได้บุญที่สุดนะคะทุกคนนะทำบุญไปกี่เท่าได้คืนมาหลายสิบเท่าเลยทุกคนเขาเรียกว่าอะไรทำบุญไปเท่าไหร่ได้คืนมาหลายสิบเท่านะคะนะพระในบ้านเราต้อง กินอิ่มอยู่สบายนะมีความสุขนะแล้วเราก็ไปทำบุญข้างนอกบ้านทำบุญโดยมากเวลาต้อมจะไปนะคะก็จะเป็นวัดที่แบบ ที่ห่างไกลไปเลยนะทุกคนต้อมไม่รู้นะเราทำบุญไปแล้วแต่เราก็ไม่ได้คิดมากแต่ว่าถ้าเราทำสังฆทานไปแล้วแล้วเดี๋ยว ไปกองกองกองอยู่แล้วไม่ได้ใช้ประโยชน์แบบนี้ทุกคนเนาะต้อมชอบไปที่แบบวัดที่แบบเขาเรียกว่าอะไรบน ที่เขาไม่ค่อยเจริญน่ะทุกคนเราจะได้บุญเยอะเนาะ นะคะเรา ของที่เราเอาไปถวายน่ะก็คือจะได้ใช้ประโยชน์หมดเลยเนาะ นะคะตรงนี้เลขธูป4ตัวอาจจะมาเด้อทุกคนอาจจะมาไม่ถึงลาวพัฒนาอาจจะมาแค่ฮานอยก็ได้นะลองจิ้มเผื่อไว้นะคะนะลองจิ้มเผื่อไว้เนาะแล้วก็ ตรงนี้นะคะท่านไหนสนใจเข้าไลน์กลุ่มและบูชาธูปนะมี FC ท่านหนึ่งเมื่อกี้นะคะแอดมินไปส่งธูปแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ส่งที่อยู่มาเนาะต้องทักไป2รอบแล้วนะคะนะเป็นวันพรุ่งนี้เด้อนะคะคุณ จาทุพรจาทุพรนะคะเนาะ ใช่หรือเปล่าเนาะเป็นรอบส่งวันพรุ่งนี้แล้วนะคะนะวันนี้แอดมินไปส่งธูปแล้วเด้อ เนี่ยค่ะ ใครสนใจเข้าไลน์กลุ่มนะคะ ก็แอดไลน์มาตรงนี้เลยนะคะ นะ ID Line นะคะ LUCKY ขีดตรงกลางเลข 9 อีก 9 ตัวนะคะ เนาะบ้านนำโชค 99 นะคะ ตรงนี้เนี่ยค่ะ ในกลุ่มนี่คือเขียวเขียวกันปังสุดๆอุ้ยบินหมูบิน นะคะ เนี่ยค่ะ เขียวเขียวแตกกันเนาะ แปลงเลขธูปคุณต้อม กับตัวเองค่ะนะคะ 9 ไปอยู่ทำไมข้างหน้า เนี่ยค่ะ เนาะแตกเนาะ ในกลุ่มต้อมจะให้แยกเลยนะคะ เมื่อกี้เนาะลาวสตาร์นะคะ ก็ ต้องให้เป็น 165 แล้วทุกครั้งนะคะ เราจะต้องการเลข 9 กับเลข 6 ตลอดนะคะนะ ถ้าจิ้ม 165 ก็ต้องจิ้ม 195 ด้วยนะคะ ก็คือแตกลาวสตาร์เนาะ ปังสุดๆเลยในกลุ่มนะคะ เขียวๆกันดู น้อง นะคะ เนาะเขียวๆกันหมดเลยค่ะ น้องเอ็มน้องเอ็มยิ่งเก่งเนาะน้องเอ็มโดได้ค่าขนมแล้วน้องเอ็มเก่งมากนะคะ เนาะทุกคนเขียวๆกันนะคะในกลุ่มเนาะ ใครอยากเข้ากลุ่มนะคะแอดไลน์มาได้เด้อตรงนี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวต้อมส่งรายละเอียดการเข้ากลุ่มให้นะคะทุกคน เนาะแล้วเดี๋ยว ต้อมจะจบไลฟ์แล้วนะคะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเจอกันเนาะโค้งสุดท้ายลาวพัฒนานะคะแล้วก็เย็นๆเดี๋ยวเจอกันโค้งสุดท้ายรัฐบาลไทยนะคะ เดี๋ยวต้องคัดเลขอีกทีนึงว่าจะได้เลขอะไรเนาะนะคะโค้งสุดท้ายรัฐบาลไทยใครที่รอก็กดติดตามไว้นะคะกดติดตามตรงนี้นะคะแล้วก็เพื่อนๆกดเขาเรียกว่าอะไรกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดจะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆนะคะบางที เพื่อนๆ FC บอกว่า ต้อมไลฟ์สดไปแล้วยังไม่มีการแจ้งเตือนแบบนี้นะคะ เนาะ ก็คือลองกดยกเลิกการติดตามไปก่อนแล้วก็กดติดตามใหม่แล้วค่อยกลับมากดเขาเรียกว่าอะไรกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเลือกการแจ้งเตือนทั้งหมดเนาะ เหลืออีกประมาณ10กว่านาทีผลฮานอยเฉพาะกิจ2ตัวล่างก็จะมาแล้วนะคะแต่ว่าต้อมจะไม่รอผลนะคะทุกคนเดี๋ยวจะมาไลฟ์ต่อนะคะโค้งสุดท้ายลาวพัฒนาสูตรวัดใจลาวนะคะทุกคนขอให้ทุกท่านนะคะรวยๆปังๆนะฮานอยขอให้แตกทั้ง4นอยเลยนะคะเนาะต้องไม่ตรวจผลแล้วกันนะคะเพราะว่าเมื่อวานสูตรวัดใจเราเข้าแค่รอบเดียวก็คือ27นะคะเนาะสูตรวัดใจเราเข้าแค่รอบเดียวสูตรเลขเด่น4นอยนะคะรอบแรกเลข9เราก็ได้96เนาะถ้ารูด9นะคะนะแล้วก็ฮานอยพิเศษก็ถ้ารูด2ก็เข้าทั้ง27และ22นะคะไม่ตรวจผลแล้วนะทุกคน นะคะ ขอให้รวยๆ ปังๆ นะคะ จิ้มเลขไหนขอให้ได้ ขอให้โดนเด้อ ขอให้ K บวกบวกบวกกันทุกๆ ท่าน ขอให้ได้ถอนกันทุกๆ ท่านนะคะเนาะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย